สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เอาจริงจากใจเลยนะว่า ผมเองนั้นก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน แล้วก็ไม่ได้คิดด้วยว่า จะมีโอกาสได้มากล่าวคำไว้อาลัย กับเพื่อน ที่เราสนิทกันมาก่อนจริงๆ จริงๆไม่น่าจะใช้คำว่าเพื่อนนะครับ ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วโมนั้นคือ คนในครอบครัวของผมคนหนึ่ง อย่างที่พี่ออสบอกครับว่า เราสองคนนั้น เติบโตมาด้วยกัน เข้าวงการมาพร้อมกัน มีผู้จัดการคนแรกคนเดียวกัน รับรางวัลพร้อมกัน มีชื่อเสียงโด่งดังพร้อมกัน เราเป็นคู่ขวัญ ผมได้มีโอกาสเจอพี่วุฒิ เจอโม เรามีเรื่องราวสนุกสนานผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน ที่ต้องบอกว่าโมเป็นครอบครัวของผมเพราะว่า เราสองคนเหมือนเด็กอ่อนที่เข้าวงการ โดยที่ยังไม่ได้เข้าใจถึงความรับผิดชอบใดๆ แล้วเราก็เรียนรู้แล้วก็เติบโตพร้อมๆกัน ผมเจอพี่เอ เจอพี่วุฒิ เจอพี่ออส เราจะมีเรื่องราวสนุกสนานและรอยยิ้มด้วยกันเสมอ นี่คือภาพจำของผู้หญิงคนนี้ วันนี้ผมมีความรู้สึกหลายอย่างครับ มีความรู้สึกดีใจ และก็เสียใจ ไปพร้อมๆกัน ดีใจที่วันนี้งานในวันนี้สวยงามเหลือเกิน ทุกอย่างที่พี่เอทำให้พี่อ้ำทำให้มันสวยงามมากจริงๆ ดีใจที่วันนี้ทุกๆคนรักโมเหลือเกิน แต่มันเจ็บปวดใจมากเหลือเกินที่ ครั้งนี้คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันจริงๆ ผู้หญิงคนนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผมเสมอ ตอนที่เราได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกัน เมื่อสมัยก่อนครับ ตอนที่ ผมก็ยังเป็นวัยรุ่นนะครับ ผมเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนนะครับ ทำงานได้รับเงิน ภาษาวัยรุ่นครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ก็คงไปหาซื้อของอะไรให้กับตัวเอง แต่แรงบันดาลใจของผู้หญิงคนนี้อย่างที่พี่เอบอกครับ เรื่องราวชีวิตของโมเหมือนตำราชีวิตเล่มใหญ่เล่มหนึ่ง สิ่งที่เธอทำคือ เธอไม่ได้เอาเงินนั้นไปใช้ส่วนตัวก่อน เธอนำเงินนั้นไปให้บุพการีของเธอก่อน นั่นคือสิ่งที่เธอทำ แล้วเธอบอกผมว่าเธอไม่จำเป็นต้องใช้อะไร ถ้าคนที่รู้จักโมจริงๆ โมไม่ได้เป็นคนติดแบรนด์เนมนะครับ เธอใช้อะไรก็ได้ เธอใช้กระเป๋าย่ามใช้อะไรก็ได้จริงๆ มันทำให้ผมเห็นครั้งแรกว่า นี่ โมเป็นแบบนี้ตั้งแต่ยังไม่ดัง มิวผมไม่ได้มีโอกาสเจอคุณแม่ โมเองก็ทำแบบนี้กับคุณแม่เช่นเดียวกัน นี่คือตำราชีวิตหน้าหนึ่ง และอีกสิ่งหนึ่งที่ตลอดระยะเวลาที่ผมได้รู้จักกับโมมาและผมเชื่อว่าทุกคนวันนี้ก็ได้รู้แล้วว่า โมเป็นคนที่สุจริตต่อความรู้สึกตัวเอง คิดอย่างไรพูดแบบนั้น ไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีเสริมไม่มีเติมไม่มีแต่ง การที่เธอจะรักใครสักคนไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม จะรวยจะจนจะสนิทหรือไม่สนิทก็ตาม เธอก็รักเขา จนผมต้องถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้น ไม่กลัวคนอื่นเขา ตัดสินเหรอ ไม่กลัวคนอื่นเขาว่าเหรอ ซึ่งมันมีคนตัดสินเธอครับ และมีคนว่าเธอแต่สิ่งที่เธอตอบผมมาคือ ไม่เป็นไร เธอรู้ดีว่าเธอสุจริตใจ คนอื่นไม่รู้ไม่เป็นไร แต่เรารู้แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว วันนี้คงปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าทุกคำพูดของโม มันต้องกลับมามองเรื่องราวชีวิตของเราจริงๆนี่เป็นหนังสือเล่มใหญ่ แม้ว่าจะเป็นหน้าสุดท้ายอย่างที่พี่ออสบอก แต่วันนี้ครับทุกชีวิตทุกลมหายใจที่โมมี จนแม้วันนี้จะไปอยู่ในพื้นที่ที่ดีกว่า มันสร้างความเปลี่ยนแปลง มันทำให้เราต้องมองย้อนกลับไปที่ตัวเองว่าแล้วรักของเราในวันนี้มันเป็นแบบไหน เป็นรักที่สุจริต หรือรักที่มีแต่ได้กันแน่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าโมจะอยู่ที่ไหนก็ตาม วันนี้มีเพื่อนนักแสดงที่เป็นครอบครัวเป็นใจกีตาความรัก อย่างที่บอกครับเราเติบโตมาด้วยกัน เราเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงาน แต่เราเป็นครอบครัว ผมไม่ใช่คริสต์ แต่ผมคิดว่านี้คงเป็นประสงค์ของพระเจ้า ที่โมมาอยู่บนโลกใบนี้เพื่อสร้างแรงกระเพื่อมครั้งยิ่งใหญ่ และหลังจากนี้ วันนี้ทุกคน ไม่ใช่แค่โม ไม่ใช่แค่คนรอบข้างที่เคยรู้จักกับโม เห็นว่าโมเป็นยังไง วันนี้คนทั้งประเทศนี้ได้เห็นแล้ว ว่าผู้หญิงคนนี้ สวยงามแค่ไหน ไม่ว่าโมจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ผมขออธิษฐาน จากหัวใจ ขอให้โมได้รับรู้ว่าพวกเรารัก และคิดถึงโมเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ที่โมสร้างให้พวกเราได้จดจำจะคงอยู่ตลอดไปจนกว่าเราได้เจอกันครับ ขอบคุณครับ